กล่องไม้เล็กๆที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เด็กหญิงคนหนึ่งเปิดมันด้วยความสงสัย แต่เธอไม่รู้เลยว่าแค่หนึ่งครั้งที่มองเข้าไป ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และตอนนี้กล่องนั้นกำลังมาหาคุณ กล้าพอไหมที่จะมองเข้าไปข้างใน ในย่านเงียบสงบของกรุงเทพ มีบ้านหลังหนึ่งที่ถูกปล่อยร้างมานานหลายปี เจ้าของบ้านคนใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อเดือนก่อน เขาเป็นชายวัยกลางคนที่ดูสุขุมและเงียบขรึม วันหนึ่งเขาสังเกตเห็นว่ากำแพงด้านหลังบ้าน มีรอยร้าวประหลาดที่ดูเหมือนไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ เขาตัดสินใจทุบกำแพงนั้นเพื่อซ่อมแซม เสียงค้อนกระทบปูนดังสะท้อนทั่วบ้าน ฝุ่นปลิวฟุ้งออกมาจากรอยแตก และเมื่อเศษกำแพงถล่มลง เบื้องหลังปรากฏเป็นโพรงแคบๆมืดมิด แสงไฟฉายส่องทะลุเข้าไป เขาเห็นประตูไม้เก่าๆที่ปิดสนิทอยู่ข้างใน มันดูไม่เข้ากับโครงสร้างบ้านหลังนี้เลยแม้แต่น้อย มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะจับลูกบิด เสียงเอียดอาดของบานพับทำให้ขนลุก กลิ่นอับชื้นและเหม็นเน่าพวยพุ่งออกมา เขาใช้ผ้าอุดจมูกแล้วค่อยๆก้าวเข้าไป ห้องนั้นไม่มีหน้าต่างไม่มีแสงสว่างใด มีเพียงโครงเตียงเก่าสนิมขึ้นทั่วทั้งตัวเหล็ก บนเตียงมีผ้าห่มสีซีดคลุมบางสิ่งไว้ เขาเดินเข้าไปใกล้ใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เมื่อมือจับปลายผ้าเขาก็ลังเลไปชั่วครู่ เสียงลมพัดผ่านช่องกำแพงที่ถูกทุบ ทำให้ผ้าห่มปลิวออกไปเองโดยไม่ต้องดึง สิ่งที่อยู่ใต้ผ้าคือร่างของใครบางคน ร่างแห้งกรอบนอนหงายอยู่เหมือนตายมาแล้วหลายปี แต่ที่น่ากลัวกว่าคือบนกำแพงมีข้อความขีดไว้ด้วยเลือดแห้งๆ อย่าปล่อยฉันออกไป เขาถอยหลังทันทีใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แสงไฟฉายส่องสะท้อนบางอย่างใต้เตียง เขาก้มลงดูและพบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง กล่องนั้นถูกล่ามโซ่ไว้แน่นหนา แต่ก็มีช่องพอให้เห็นด้านใน ในกล่องมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องกลับมา ตาคู่นั้นยังขยับได้ชัดเจนว่ายังไม่ตาย เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู ทั้งที่เขาอยู่เพียงลำพังในห้องนั้น ขอบคุณที่ปล่อยฉันออกมา มือของเขาแข็งค้างไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว ความเย็นเฉียบไหลผ่านสันหลังเหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก เสียงกระซิบเมื่อครู่ไม่ใช่ภาพหลอน เพราะมันดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มาจากหลายทิศทาง ฉันรออยู่นานมาก นานจนลืมว่าตัวเองเคยเป็นใคร แต่ตอนนี้ฉันตื่นแล้ว ไฟฉายในมือดับวูบไปเอง ทั้งห้องจมอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆลากไปมารอบตัวเขา เขาพยายามควานหาทางออก แต่บานประตูไม้เก่าที่เขาเข้ามาเมื่อครู่ ปิดสนิทเหมือนไม่เคยเปิดมาก่อน กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นเรื่อยๆ และอุณหภูมิในห้องก็เริ่มลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาวจางๆในความมืด อยู่ๆผนังห้องก็เริ่มสั่นไหว เสียงกรีดร้องจากใต้พื้นดินดังขึ้นชัดเจน เป็นเสียงของผู้คนหลายคน ร้องด้วยความเจ็บปวด บางเสียงเหมือนเด็กเล็กบางเสียงเหมือนหญิงชรา เขาทรุดตัวลงกับพื้นหูอื้อใจเต้นแรงจนหายใจไม่ออก แล้วสายตาก็จับจ้องไปยังร่างแห้งที่นอนอยู่บนเตียง มันไม่ได้นอนนิ่งอีกต่อไป แขนมันค่อยๆยกขึ้นช้าๆ นิ้วทั้งห้าชี้ตรงมาที่เขา จากในเงามืดด้านหลังเตียง เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น สูงใหญ่ผิวซีดเหมือนไร้เลือด ไม่มีใบหน้ามีเพียงรูโหว่ดำสนิทแทนดวงตา เงาร่างนั้นค่อยๆก้าวมาช้าๆ เสียงฝีเท้าดังเหมือนตอกลงกลางอก เขาพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก มือเย็นเฉียบคว้าคอเขาแน่น ดวงตาในกล่องไม้ยังจ้องไม่ละสายตา ในวินาทีนั้นเขารู้แล้วว่า เขาไม่ใช่คนแรกที่เจอห้องนี้ และจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่จะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงกรีดร้องของเขาดังเพียงในใจ ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ โลกภายนอกยังเงียบงัน ขณะที่โลกภายในห้องกลับกลายเป็นฝันร้ายที่มีชีวิต มือเย็นเยียบยังคงบีบคอเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ร่างของเขาสั่นเทาขาไร้แรง ดวงตาเริ่มพร่ามัวแต่กลับเห็นภาพซ้อนที่ยิ่งทำให้หวาดกลัว ภาพของเจ้าของบ้านคนก่อน ชายชราผมขาวนั่งอยู่มุมห้อง มือสั่นดวงตาเหม่อลอย ริมฝีปากพึมพำซ้ำไปมาว่า ข้าเตือนแล้วอย่าแตะกำแพงนั้น แต่ตอนนี้มันสายไป เสียงกล่องไม้เปิดออกเองอย่างช้าๆ โซ่ที่พันรอบมันหลุดออกโดยไม่มีใครแตะต้อง เงาดำที่ซ่อนอยู่ภายใน พุ่งออกมาเหมือนหมอกดำล้อมรอบทั้งห้อง ทุกอย่างเย็นเยือก แสงสุดท้ายที่เขามองเห็นคือเงาของตัวเองกำลังถูกดูดเข้าไปในกล่องนั้น จากนั้นความเงียบก็เข้าครอบงำทุกอย่าง เมื่อเพื่อนบ้านผ่านมาอีกครั้งในวันถัดไป พวกเขาสังเกตว่าบ้านหลังนั้น กลับมาดูร้างอีกครั้ง เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ แต่ในคืนหนึ่ง มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินผ่านบ้าน ได้ยินเสียงบางอย่างเล็ดลอดออกมาจากกำแพงที่ถูกซ่อมใหม่ เสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงร้องเบาๆคล้ายขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อลองแนบหูฟังใกล้ๆ กลับได้ยินเสียงหัวเราะ แผ่วเบาแต่เย็นเยือก ราวกับมันไม่ได้มาจากคนเดียว และพวกเขา ก็เริ่มฝันร้ายในคืนนั้นเอง ในฝันพวกเขาเห็นบ้านหลังเดิม แต่ไม่ใช่บ้านในแบบที่เคยเห็นจากภายนอก ภายในเต็มไปด้วยห้องมืดซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆ กำแพงเปียกชื้นเหมือนมีเลือดไหลซึมออกมาจากรอยร้าว เสียงฝีเท้าเดินวนไปมาอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา แม้จะหันกลับไปมองก็ไม่เคยพบใคร จนกระทั่งพวกเขาเดินไปถึงห้องหนึ่ง ห้องที่มีประตูไม้เก่าๆ ห้องที่มีกลิ่นเน่าคล้ายซากศพอบอวลไปทั่ว แม้ไม่เคยเข้าไปแต่ทุกคนรู้ทันทีว่ามันคือห้องนั้น หนึ่งในเด็กกล้าหาญกว่าเพื่อน เอื้อมมือไปแตะลูกบิด แต่ก่อนจะเปิดเสียงกระซิบก็ดังขึ้นพร้อมกันรอบตัว กลับไปก่อนที่มันจะสาย อย่าเปิดประตูนั้นไม่ใช่ทุกคนจะได้ออกมา เด็กคนนั้นหยุดนิ่งหัวใจเต้นถี่รัว จังหวะหนึ่งเขาคิดจะถอย แต่เสียงประตูเปิดออกเอง ภายในห้องไม่มีใคร แต่มีเงาจำนวนมากเคลื่อนไหวอยู่ตามผนัง พวกเขามองไม่เห็นตัวแต่รู้สึกได้ว่าถูกจ้องจากทุกทิศทาง ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับวูบ เสียงร้องดังขึ้นทีละคนทีละคน จนเหลือเด็กคนสุดท้ายที่ยืนอยู่กลางห้อง เขาหมุนตัวไปรอบๆน้ำตาเริ่มไหล ในความมืดเงาหนึ่งขยับเข้ามาใกล้ แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหูเขา ตอนนี้เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว เขาสะดุ้งตื่น หายใจหอบแรงร่างกายเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ แต่เมื่อมองรอบห้อง ผนังห้องของเขามีบางสิ่งเปลี่ยนไป มุมหนึ่งของกำแพง มีรอยร้าวเล็กๆ และกล่องไม้ที่ไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไร กำลังสั่นเบาๆ พร้อมเสียงจากภายในที่ค่อยๆดังขึ้นทุกคืน ใครบางคนหรือบางอย่าง กำลังรอให้เขาเปิดออกอีกครั้ง คืนนั้นเขาไม่กล้าหลับ เขานั่งกอดเข่าบนเตียง จ้องมองกล่องไม้นั้นที่สั่นอยู่ปลายเท้า เสียงกระซิบแผ่วเบายังไม่หยุด มันพูดซ้ำเดิม พูดเหมือนกำลังเกลี้ยกล่อม แค่เปิดนิดเดียว แค่ชะโงกมาดู ของขวัญของเจ้าอยู่ข้างใน เขาอุดหูแต่เสียงนั้นยังลอดเข้ามาในหัว ราวกับเสียงมันอยู่ในความคิด ไม่ใช่แค่ได้ยินแต่รู้สึก เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เขานำกล่องไม้ออกไปหลังบ้าน แต่เมื่อเปิดประตูบ้านท้องฟ้ายังมืดอยู่ แม้นาฬิกาบอกว่า7 โมงเช้า แต่ภายนอกกลับเงียบงันไร้แสง นกไม่ร้องรถไม่วิ่ง เหมือนทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว เขาวางกล่องลงกับพื้นรีบเดินกลับเข้าบ้าน แต่เมื่อหันกลับไปมอง กล่องไม้นั้นหายไป มีเพียงรอยขีดบนพื้น ลากยาวเข้าไปในเงามืดใต้ถุนบ้าน เขาหายใจไม่ทั่วท้องเดินถอยหลังทีละก้าว แต่ขาเริ่มหนักราวกับโดนดึงจากพื้น เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไม่ใช่เสียงของเขา แต่เหมือนมีใครกำลังเดินวนรอบตัว เขาวิ่งขึ้นชั้นสอง ปิดประตูล็อกกลอนแน่น แต่เมื่อหันกลับไปบนเตียง กล่องไม้นั้นวางอยู่ตรงกลาง พร้อมกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนฝา ลายมือบิดเบี้ยวเขียนว่า ถ้าเจ้าไม่เปิดเราจะเปิดเอง เขาโยนกล่องลงพื้น มันเปิดออกในทันที ภายในไม่มีอะไรไม่มีสิ่งมีชีวิต มีเพียงกระจกเงาใบเล็ก และในกระจกนั้น เขาเห็นตัวเอง แต่ไม่ใช่เขาในตอนนี้ ในเงาสะท้อน เขากำลังยืนในห้องไม้ รายล้อมด้วยเงามืดที่มีดวงตาเรืองแสง และริมฝีปากของเขาเองกำลังยิ้ม ยิ้มกว้างจนผิดธรรมชาติ ก่อนภาพในกระจกจะดับวูบ และห้องทั้งห้อง ก็เงียบสนิทอีกครั้ง เขานิ่งงันอยู่นาน หัวใจเต้นช้าเหมือนกำลังจะหยุด รอบตัวเงียบเงียบจนน่ากลัว แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองยังฟังดูแปลกไป เขาเอื้อมมือไปแตะกระจก เย็นเฉียบจนรู้สึกแสบปลายนิ้ว ทันใดนั้นภาพในกระจกกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ด้านหลังเขาในเงาสะท้อน มีร่างสีดำยืนทับอยู่ สูงผอมไม่มีใบหน้า เขาหันกลับไปทันที แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลัง แค่ห้องว่างเปล่ากับไฟที่เริ่มกระพริบ เขารีบหยิบผ้าคลุมกระจก แต่เมื่อผ้าสัมผัสกระจก เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาราวกับกระจกมีชีวิต เขาทนไม่ไหวอีกต่อไป วิ่งออกจากห้องโดยไม่หยิบของใดติดตัว วิ่งผ่านบันไดลงไปชั้นล่าง แต่บ้านทั้งหลังเปลี่ยนไป พื้นไม้กลายเป็นซีเมนต์เปียก ผนังกลายเป็นอิฐแดงเก่าๆที่แห้งแตกร้าว ประตูบ้านหายไป หน้าต่างถูกปิดตายด้วยไม้ผุๆ เหมือนเขาไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองอีกแล้ว แต่เป็นบ้านหลังเดียวกัน ในอีกมิติหนึ่ง เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นหายไปในอากาศ ไม่มีเสียงสะท้อน ไม่มีแม้แต่เงาตอบกลับ แล้วอยู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง มาจากด้านหลัง ใกล้ขึ้นชัดขึ้น จังหวะของมันไม่เร่งรีบ เหมือนผู้ที่เดินมั่นใจว่าเขาจะหนีไม่พ้น เขาหมุนตัวกลับ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ขาเขาอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้น ชายในกระจก คือเขาเองแต่ไม่ใช่เขา รอยยิ้มบิดเบี้ยวดวงตาสีดำสนิทกำลังเดินเข้ามา ช้าช้าเพื่อแทนที่เขาในโลกนี้ เขาพยายามคลานหนี แต่ร่างของเขาเองในเงากลับเดินตามมาช้าๆ ดวงตาดำสนิทจ้องมาโดยไม่กระพริบ ราวกับกำลังจับจ้องเหยื่อที่หนีไม่รอด ทุกการเคลื่อนไหวของมัน เหมือนถูกออกแบบไว้ล่วงหน้า เหมือนมันเคยทำแบบนี้มาก่อนหลายครั้ง ขณะที่เขาขยับตัวถอยหลัง มือนั้นก็ค่อยๆเอื้อมมาจับบ่าของเขา อุณหภูมิในร่างเขาลดฮวบ มือที่สัมผัสเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่กลับรู้สึกเหมือนไฟแผดเผาจากภายใน ภาพในสายตาเริ่มสั่นไหว ผนังรอบตัวหมุนไปช้าๆเหมือนกำลังจมลง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทุกมุม เป็นเสียงของเขาเอง แต่แหลมสูงและเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาหมดแรงจะขัดขืน ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนหมดสติ คือร่างของตัวเองอีกคน ยิ้มมองตรงมา แล้วพูดชัดเจนว่า ทีนี้ถึงตาของฉันบ้างแล้ว เมื่อเขาตื่นขึ้นอีกครั้ง บ้านกลับมาดูปกติ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง ทุกอย่างเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น เขาลุกจากพื้นอย่างมึนงง เดินไปที่กระจกช้าๆ แต่เงาสะท้อนที่ปรากฏในนั้น ไม่ใช่ดวงตาเขาอีกต่อไป มันเป็นดวงตาที่ว่างเปล่า และยิ้ม เหมือนผู้ชนะที่เพิ่งเข้ายึดครองร่างใหม่สำเร็จ ข้างนอกบ้านผู้คนเดินผ่านไปมา ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของร่างที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว และไม่มีใครรู้ ว่ากล่องไม้นั้นกำลังเดินทางไปยังบ้านหลังต่อไป1 สัปดาห์ผ่านไป บ้านหลังนั้นก็กลับมาดูมีชีวิต ชายเจ้าของบ้านหรือสิ่งที่อยู่ในร่างเขา ยิ้มทักทายเพื่อนบ้านพูดจาสุภาพอัธยาศัยดี แต่ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหว แม่นยำเกินธรรมชาติ ไม่มีสะดุดไม่มีลังเล เหมือนถูกซ้อมมาแล้วหลายร้อยครั้ง เด็กในละแวกนั้นเริ่มพูดถึงกลิ่นประหลาด ที่โชยออกมาจากหลังบ้านทุกคืน คล้ายกลิ่นเนื้อเน่าและฝุ่นเก่า แต่ผู้ใหญ่กลับไม่เคยได้กลิ่น คืนหนึ่งเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง กล้าพอจะปีนกำแพงเพื่อแอบดู เขาเห็นกล่องไม้ใบหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะหินใต้ต้นไม้ใหญ่ มันสั่นและมีเสียงแผ่วเบา เขาเอื้อมมือไปจะเปิด แต่ก่อนที่ฝาจะยกขึ้น ประตูหลังบ้านก็เปิดออก ชายเจ้าของบ้านยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มจางๆที่ไม่เคยเปลี่ยน แต่ดวงตาว่างเปล่าเหมือนเดิม เขาเรียกชื่อเด็กคนนั้นด้วยเสียงนุ่มนวล เข้ามาสิ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าข้างในกล่องคืออะไร เด็กคนนั้นก้าวถอยหลังช้าๆ แต่รู้สึกเหมือนขาเริ่มขยับไม่ได้ บางอย่างมองไม่เห็นกำลังพันรอบข้อเท้าเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เจ้าของบ้านก้าวออกมา ในมือเขาถือกระจกเงาเล็กๆบานหนึ่ง กระจกเดียวกับที่เคยอยู่ในกล่องไม้ เขาส่งกระจกให้เด็กคนนั้นพร้อมพูดเบาๆ ลองมองดูสิแล้วจะรู้ว่าเธอเป็นใครในความจริง เด็กชายหลับตาแน่นพยายามไม่ยอมรับ แต่เสียงในหัวก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ภาพบ้านหลังเก่าห้องที่ปิดตายกลับมาชัดเจนในจินตนาการ และเมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง โลกทั้งใบก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้างในกระจก เขาเห็นเงาของตัวเอง กำลังยิ้ม และกล่องไม้ ก็หายไปจากโต๊ะอย่างเงียบงันอีกครั้ง เด็กชายวิ่งหนีสุดแรง หัวใจเต้นโครมครามราวกับจะทะลุออกจากอก เสียงกระซิบยังตามมาแม้จะห่างออกจากบ้านหลังนั้นแล้ว เธอมองแล้ว เธอเห็นแล้วไม่มีวันหนีได้อีก เขาหนีกลับบ้านของตัวเอง ปิดประตูล็อกหน้าต่างทุกบาน พยายามลืมสิ่งที่เห็นในกระจก แต่คืนนั้นเขากลับฝัน ในฝันเขาไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเอง เขาอยู่ในห้องมืดๆที่เต็มไปด้วยกระจกนับร้อยบาน แต่ละบานสะท้อนภาพที่แตกต่างกัน บางบานเป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังกรีดร้อง บางบานเป็นชายแก่ที่หลับตานิ่งอยู่ในกล่องไม้ และบานสุดท้ายคือภาพเขาเอง ยืนอยู่กลางห้องนี้โดยมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง เมื่อเขาหันกลับ เงาร่างนั้นกระซิบเบาๆข้างหู เธอเห็นพวกเขาแล้วอีกไม่นานพวกเขาจะเห็นเธอบ้าง เขาสะดุ้งตื่นร่างเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เสียงกรีดเบาๆดังมาจากกระจกในห้องนอน เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ในเงาสะท้อนมีดวงตาคู่หนึ่งปรากฏขึ้น ไม่ใช่ดวงตาของเขาเอง แต่เป็นดวงตาคู่เดียวกับที่เคยอยู่ในกล่องไม้ แดงฉานเต็มไปด้วยความหิวกระหาย ก่อนที่เสียงจากภายในกระจกจะกระซิบว่า กล่องต่อไปอยู่ใต้เตียงเธอแล้ว เขาก้มลงช้าๆ มือสั่นเทาดึงผ้าปูเตียงออก และที่นั่นกล่องไม้เล็กๆวางอยู่อย่างเงียบงัน พร้อมฝาปิดที่เปิดแง้มเล็กน้อย เหมือนมัน กำลังรอให้เขาเปิดเต็มๆอีกครั้ง มือของเขาสั่นเทา แต่ราวกับถูกบังคับจากบางสิ่งที่อยู่ลึกในใจ เขาค่อยๆเอื้อมไปเปิดฝากล่อง บานไม้ส่งเสียงดังครืดเบาๆขณะเปิดออก ภายในไม่มีสิ่งของ ไม่มีวัตถุแปลกประหลาด มีเพียงเงาสะท้อนของใบหน้าเขาเอง แต่ไม่ใช่ใบหน้าในแบบที่เขารู้จัก มันซีดขาวดวงตาดำสนิท รอยยิ้มยาวผิดธรรมชาติ เหมือนถูกฉีกด้วยมีดจากข้างแก้มทั้งสองด้าน ทันใดนั้นมือหนึ่งพุ่งออกมาจากกล่อง จับข้อมือเขาไว้แน่น แรงกว่ามนุษย์จะทำได้ เขาพยายามดึงมือกลับแต่กลับถูกดึงแรงกว่าเดิม ร่างเขาถูกกระชาก พื้นใต้ตัวเขาเหมือนหายไป โลกทั้งใบกลับหัว ทุกอย่างมืดสนิท เขาตกลงไปในความว่างเปล่าที่ไร้เสียง ไร้แสง ไร้จุดจบ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาอยู่ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยกล่องไม้ ทุกกล่องเปิดอยู่ และในทุกกล่อง มีเด็กคนแก่ผู้หญิง ผู้ชาย ทุกคนมีใบหน้าเหมือนเขา แต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ มีเพียงเสียงหนึ่งดังขึ้นรอบตัว เป็นเสียงของเขาเอง แต่ลึกกว่าหนักแน่นกว่าและเยือกเย็นกว่า ตอนนี้เธอคือเงาและโลกใบนี้คือกระจก กล่องจะเดินทางต่อไป เพื่อหาเงาใหม่ ทันใดนั้นกล่องไม้กล่องหนึ่งที่ยังปิดอยู่ เริ่มสั่นเบาๆ และฝาของมันก็ค่อยๆเปิดออก พร้อมภาพใหม่ ภาพของบ้านหลังหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่า เงากำลังเดินทางมาถึงแล้ว ภายในภาพนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แสงแดดอ่อนในยามบ่ายส่องลงบนสนามหญ้า เสียงหัวเราะของเธอบริสุทธิ์และสดใส แต่ที่มุมหนึ่งของภาพ กล่องไม้ใบเล็กๆวางเงียบๆอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่มีใครเห็นมัน ไม่มีใครรู้ว่ามันมาได้อย่างไร ภายในกล่อง เงาจางๆเริ่มก่อตัว ดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นช้าๆ และเสียงกระซิบเบาๆดังลอดออกมา เธอเห็นเราแล้ว เธอได้ยินแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะเลือก ภาพเลือนหาย เหลือเพียงเสียงของกล่อง สั่นไหวอย่างต่อเนื่อง เหมือนมันรู้ว่า เจ้าของคนใหม่กำลังใกล้เข้ามา เด็กหญิงยังคงเล่นต่อไป ไม่รู้เลยว่าเธอกำลังถูกเฝ้ามอง เฝ้ารอจากบางสิ่ง ที่ไม่มีตัวตนแต่มีเงา ในห้องมืดของเขา ชายหนุ่มผู้ถูกกลืนหายไปในกล่อง ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางกล่องนับร้อย เงาของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ เงาที่ไม่มีวันจากไป เงาที่จะเฝ้าดูกล่องใบถัดไปเดินทางออกจากความมืด และเมื่อมันถึงมือของใครสักคน เรื่องราวทั้งหมด จะเริ่มใหม่อีกครั้ง ขณะนั้นเอง เสียงกล่องไม้ใบหนึ่ง ดังขึ้นในความมืด มันเปิดเองช้าๆทีละนิด แสงจากภายในกล่องค่อยๆส่องลอดออกมา ภายในกล่องไม่มีสิ่งของ ไม่มีเงา มีเพียงกระจกเงาบานเล็ก และชื่อหนึ่งชื่อ ชื่อของเด็กหญิงคนนั้น เงาของชายหนุ่มมองลงไปในกล่อง เขาไม่พูดไม่ขยับ แต่เงาของเขาสะท้อนในกระจกกลับยิ้ม เป็นรอยยิ้มเดียวกับที่เขาเคยเห็นเมื่อครั้งยังมีชีวิต เขาหันไปมองกล่องอื่นๆที่ปิดอยู่ รอเงียบเหมือนหลับ แต่ไม่เคยตาย เงาที่ถูกเก็บไว้ในกล่องทุกใบ คือคนที่เคยเปิด คือผู้ที่เคยมองเข้าไปในกระจก และตอนนี้เขาคือหนึ่งในนั้น ที่สนามหน้าบ้าน เด็กหญิงหยุดเล่น เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย ราวกับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงเรียกแผ่วๆจากใต้ต้นไม้ เธอเดินเข้าไปใกล้ มองเห็นกล่องไม้เก่าๆวางอยู่บนรากไม้ สีหน้าของเธอสงสัยแต่ไม่กลัว มือเล็กๆเอื้อมไปแตะฝากล่อง และในวินาทีที่นิ้วของเธอสัมผัส เสียงกระซิบก็ดังขึ้น ชัดเจนเย็นเยือกอ่อนโยนในคราวเดียวกัน ยินดีต้อนรับเจ้าของใหม่ของเรา และกล่อง ก็เปิดออกอีกครั้ง ภายในกล่อง แสงเรืองจางๆลอยหมุนวนช้าๆ เหมือนหมอกบางๆที่มีชีวิต ดวงตาคู่หนึ่งลอยอยู่ในหมอกนั้น มองตรงมาที่เด็กหญิงโดยไม่กระพริบ เธอเบิกตากว้าง แต่มือกลับไม่ปล่อยจากกล่อง ราวกับแรงบางอย่างดึงดูดจากข้างใน เสียงกระซิบยังคงดัง ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงนับไม่ถ้วน เด็กผู้ใหญ่ชาย หญิง ทุกเสียงรวมกันเป็นคำเดียว มองเข้าไปสิแค่มอง แล้วเจ้าจะเข้าใจ เด็กหญิงยกกระจกเล็กๆที่อยู่ในกล่องขึ้นมา ดวงตาเธอสั่นระริก แต่ความอยากรู้ก็ยังชนะความกลัว เธอมองเข้าไปในกระจกนั้น และทันใดนั้นภาพในกระจกเปลี่ยนไป ในเงาสะท้อน เธอเห็นตัวเองในห้องมืด ยืนอยู่ต่อหน้ากล่องมากมาย มองเห็นเงาคนจำนวนมากรายล้อม รวมทั้งชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยิ้มให้เธอ เสียงในกระจกพูดต่อ เธอพิเศษกว่าใคร เธอไม่ต้องเป็นแค่เงา เธอจะเป็นสะพานพาเราออกไป ทันใดนั้นเงาในกระจกพุ่งออกมา สายลมเย็นพัดรุนแรงทั่วสนาม ใบไม้หมุนวนฟ้าหม่นลงทันที ดวงตาเด็กหญิงกลายเป็นสีดำสนิทในชั่วพริบตา เธอวางกระจกกลับลงในกล่อง ยิ้มบางๆบนใบหน้าของเธอ แต่อะไรบางอย่างในรอยยิ้มนั้น ไม่ใช่เธออีกต่อไป และในวันต่อมา กล่องไม้ ก็ปรากฏที่โรงเรียนของเธอ วางอยู่เงียบๆหน้าห้องเรียน รอ ใครสักคน ที่อยากรู้มากพอ จะเปิดมันอีกครั้ง หลายวันผ่านไป ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหญิงเปลี่ยนไป เธอยังยิ้มเล่นพูดคุยกับเพื่อน แต่ในดวงตาไม่มีแววใสบริสุทธิ์เหมือนเคย ครูบางคนรู้สึกถึงความแปลกประหลาด แต่พูดไม่ออกว่าอะไรเปลี่ยน แค่รู้ว่าการอยู่ใกล้เธอทำให้รู้สึกหนาว ทั้งที่อากาศภายนอกอบอุ่น กล่องไม้ใบเล็ก ยังคงวางเงียบอยู่หน้าห้องเรียน นักเรียนหลายคนเดินผ่านไปมา มีบางคนมอง บางคนขยับจะเปิดแต่กลับลังเล เหมือนบางสิ่งในสัญชาตญาณกำลังเตือนพวกเขา และแล้ววันหนึ่ง กล่องก็หายไป หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ ไม่มีใครพูดถึงมันอีกเลย ราวกับความทรงจำเกี่ยวกับมัน ถูกลบหรือกลืนหายไปพร้อมเงาในนั้น เด็กหญิงยังคงใช้ชีวิตต่อไป แต่บางคืน เพื่อนร่วมห้องฝันว่า เธอยืนอยู่ปลายเตียง จ้องลงมาด้วยดวงตาว่างเปล่า กระซิบคำบางคำซ้ำๆ มองเข้าไปสิแค่มอง และทุกครั้งที่มีคนฝันแบบนั้น วันรุ่งขึ้น จะมีคนหนึ่งขาดเรียน และไม่มีใครพูดถึงเขาอีกเลย โลกภายนอกยังหมุนต่อ ผู้คนยังใช้ชีวิต แต่ลึกลงไปในเงาของแต่ละมุมมืด กล่องไม้ยังคงเดินทาง เปลี่ยนเจ้าของ เปลี่ยนร่าง และรอคนต่อไป คนที่จะมอง เพียงแค่แวบเดียว และทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จบบริบูรณ์